ตรงปลายไม้มีไฟไหม้ตรงไหนแกก็ไปปลูก
นะ
พอฝนมามันก็ด่างมาได้กินเราก็ไปมอง แตงไทยมันดก
อืม
ใช่ไหม เราไปอยู่สกลนครที่ได้เล่าเรื่องสหายให้ฟัง
อืม
ผมยังแปลกใจว่าท่านได้เป็นสหายจริงไหม ที่ คุณจรอาจารย์จรพูดจริงนะ จริงๆอ่ะ ผมก็อยู่แนวร่วมทปททหารปลดแอกประชาชน อยู่แถบ ดงผาลาด ภูกระแตภูพาน อยู่ในโซนของ อำเภอสว่างแดนดิน สมัยนั้น
รู้จักขุนพลภูพานไหม
ผม คือเราเป็นวัยรุ่นอยู่ช่วงนึงอายุประมาณ
รู้จักในเตียงสิริขันธ์ไหม รู้จักนักการเมืองที่ เขายิงตายบนรถตู้3 คนไหม
ไม่รู้จัก
รู้จัก
คือช่วงนั้น คือเราเป็นคนอุดร
อืม
ไปอยู่สกลนคร
อืม
ไปอยู่หมู่บ้านที่กันดารที่สุด สมัยนั้น เป็นหมู่บ้านที่เป็นคอมมิวนิสต์เต็มทั้งบ้านเลย
เนี่ย
เราไปอยู่ก็ต้องเข้าร่วมเขาถ้าไม่เข้าร่วมเขาไม่เข้าแนวร่วมก็อยู่ไม่ได้
อืม
เดี๋ยวเขาว่าเราเป็นนกสองหัว
อืม
เขาจะชี้เขตทางเรามีทางอยู่สองเส้น
อืม
เราจะเดินทั้งสองทางหรือว่าจะเดินทางเดียว
อืม
หรือจะเดินแบบคาบเกี่ยว
อืม
อ่ะ เขาเอาอย่างนั้นเลยนะเขายื่นข้อเสนออย่างนี้
อืม
ไม่งั้นเราก็จะอยู่ยากก็ต้องเดินเข้าเขา วันพระก็ต้องไปอบรมทปททหารปลดแอกประชาชน
นะ
แล้วมีสหายหญิงสวยๆสาวๆคนย้อน่ะมันสวยอ่ะคน
อืม
ผู้ไทยน่ะมันสวย
อืมสองผู้ไทย
เอ้า มัน ก่อนมันจะลุกไปนี่มันมา กดหัวเข่า